เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Mister Freud Channel นะครับ วันนี้ถึงคิวของตัวสุดท้ายในรุ่นแล้วนะฮะ ใน สอง คลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีการแนะนำสกิลของฮีโร่ไปใช่ไหมฮะสาย Warrior แล้วก็ Shadower สายโจรนะฮะ คลาสสุดท้ายนะฮะของการอัปเดตครั้งนี้ก็คืออาชีพชื่อเต็มๆก็คือ Arch Mage นะฮะ เป็น Mage ชั้นสูงนะฮะ แต่ว่าวงเล็บ Ice Lightning ก็คือน้ำแข็งกับสายฟ้านั่นเอง เพราะว่าสกิลเด่นๆของเขาเนี่ยก็คือการใช้สกิลน้ำแข็งควบคู่ไปกับ combo กับสกิลสายฟ้าทำให้การโจมตี monster ที่ติดน้ำแข็งเนี่ยรุนแรงขึ้นนะฮะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีในระบบของธาตุนะฮะ พวกธาตุต่างๆที่ระบุในสกิลเนี่ยจะเป็นการเสริมจากสกิลมากกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละสกิลเลยละกันนะฮะ เริ่มแรกเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะฮะว่า Archmage นะเนาะมันก็เป็นสาย Magician นะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็แตกย่อยเช่นเดียวกันกับ Bishop นะจะมีจุดเริ่มต้นเดียวกันนะฮะก็คือจะมีพื้นฐานความเป็น mage นะดังนั้นเนี่ยก็จะมีพวกสกิล Teleport นะมี Energy Bolt นะฮะเหมือนกันเนาะ Bishop น่าจะเป็น Energy Bolt ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดเนาะแต่ว่าแตกต่างในคลาสหนึ่งเนี่ยจะมี Magic Armor ขึ้นมานะฮะเพิ่ม Physical Defense กับ Magical Defense ขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ buff ก็คือเป็น Magic Guard เหมือนของ Bishop เลยนะฮะคลาสหนึ่งไม่มีอะไรมากเดี๋ยวลองใช้ Energy Bolt ให้ดูกันนะ นี่ฮะก็ยิงยิงลูกบอลพลังงานไปเนี่ยแค่นี้เองนะฮะยิงไป ก็โอเคนะฮะก็เหมาะสมตามสภาพเลเวลนะฮะในคลาสหนึ่งต่อมาพอเราเลเวลสามสิบเนี่ยจะเริ่มมีการใช้เวทสายฟ้ากับน้ำแข็งขึ้นมา combo กันแล้วนะฮะสกิลมันจะมีเราต้องมาดูที่ passive ก่อนนะฮะจะมีจุดเด่นหลักๆเลยก็คือสกิล Freezing Crush นะฮะสกิลนี้เนี่ยจะทำให้เมื่อเราโจมตีศัตรูนะฮะด้วยสกิลที่มันจะสามารถแช่แข็งได้ฮะอย่างเช่นสกิล Cold Beam เนี่ยที่เป็นธาตุน้ำแข็งส่วนใหญ่นะฮะเมื่อโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งนะฮะซึ่งสกิล Freezing Crush เนี่ยจะทำให้เวลาเราโจมตีโดยใช้สกิลที่เป็นพลังโจมตีสายฟ้าเนี่ยเช่น Thunderbolt เนี่ยเขาก็จะบอกว่า Magical Attribute เนี่ยเป็น Thunder ใช่ไหมฮะเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Freezing เนี่ยจะได้ Final Damage ขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเเวลาศัตรูติด Freeze เนี่ยมันจะ stack ได้ด้วยนะฮะจะสามารถติด Freeze ได้ หนึ่ง ครั้ง สอง stack สาม stack สี่ stack ไปจนถึง ห้า stack เลยนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่ศัตรูพวกที่ติดสถานะ freezing เนี่ยโดนการโจมตีจากธาตุสายฟ้าเนี่ยก็จะลด stack ลงไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งตามคำอธิบายของสกิล freezing crush นี้เลยนะฮะ ก็สกิล freezing crush เนี่ยนอกจากจะเพิ่มพลังโจมตีให้สกิลสายฟ้ากับศัตรูที่ถูกแช่แข็งอยู่เนี่ยจะเพิ่ม critical damage สองเป จุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ ถัดมา Mana Eater ก็เพิ่ม Mana Recovery หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ Spell Mastery เอช พี Recovery Increase ห้าสิบ แล้วก็เพิ่มเลือดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ High Wisdom เพิ่ม Magical Damage สี่เปอร์เซ็นต์ไปตรงๆเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่ม speed ของเรานะฮะ ความเร็วในการเดินอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิล Active เลยนะฮะ สืบเนื่องมาจากสกิล Freezing Crush เนี่ยแหละ เพราะว่าสกิล Cold Beam นะฮะทำให้เราสามารถแช่แข็งศัตรูได้นะฮะ พร้อมทั้งทำ damage ไปด้วย หลักการโจมตีก็ใช้ Cold Beam ก่อนนะฮะ แล้วตามด้วย Thunderbolt นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อน สังเกตว่าถ้าเราใช้สกิล Cold Beam เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอาวุธออกก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะแรงเกินแล้วมอนจะตายก่อน สมมุติเราใช้สกิล Cold Beam เนี่ยลงไปนะฮะ สังเกตที่ตรงตัว monster นะฮะ จะมีรูปน้ำแข็งคูณหนึ่งขึ้นมานั้นคือติด Freezing หนึ่ง stack นะฮะ ก็มีเวลาจำกัดเนาะหนึ่ง stack สอง stack สาม stack นะฮะ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ stack มันก็จะคูณขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง ห้า นี่คือสูงสุดแล้วนะฮะ แล้วพอเราใช้สกิลสายฟ้าปุ๊บ Lightning ลงมาปึ้มนี่ฮะ stack ก็ลดลงไป แต่ว่าสังเกตจำนวนแถวนะฮะ มันก็จะมี Final Damage ขึ้นมาด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลสายฟ้าใส่ศัตรูที่ไม่ติด freeze เนี่ย สังเกตว่า มันจะไม่มี Final Damage ขึ้นมานะฮะ จะไม่มีเอฟเฟกของสกิล Freezing Crush ขึ้นมาตามที่อธิบายไปว่าจะเพิ่ม Final Damage ขึ้นมา ต่อมามาในส่วนของ Buff นะฮะ Buff เนี่ย Magic Booster ก็เพิ่มความเร็วในการร่ายเวทนะฮะ Meditation เพิ่ม Magical Damage สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นเวลา ห้า นาทีให้กับทั้งปาร์ตี้เลย ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆกับ Unmanaged Anger ของคลาส Hero ก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ว่านั้นเนี่ยจะบวก Physical Damage ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่านี้บวกเป็น Magical Damage สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการที่พวกนักเวทต่างๆ จะมี Mage Eye Lightning อยู่ในปาร์ตี้ก็จะเพิ่มความรุนแรงให้พวกเขาอีก สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงตัวเราเองด้วยนะฮะ ถัดมานี้ Piercing Cold เนี่ยถือว่าเป็นสกิลที่ Support Teleport ได้ดีมากเลยนะฮะ เพราะว่าเวลาเรา teleport เนี่ยเราจะสร้างน้ำแข็งขึ้นมาตามทางนะฮะ แล้วก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยติดสถานะ freeze ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราพอสมมติเรา teleport ปกติเนี่ยก็จะเหมือนบิชอปเอ้าเดี๋ยวนะ ผมติด พอเวลาเรา teleport เนี่ยมันก็จะปกติใช่ไหมฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่พอเราใช้สกิล Piercing Cold นี้นะฮะ กดปุ๊บ เอฟเฟกขึ้นมานะฮะ สังเกตตรง buff นี้นะฮะ พอเวลาเราใช้ teleport ปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะ monster ก็จะโดน damage ไปตามทางนะฮะทำให้ monster ติด stack ของ ติดสถานะ freeze อย่างเร็วเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยพอพอทุกอย่างมันมาอยู่ที่ teleport อย่างเงี้ยผมมองว่า อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ควรค่าแก่การเล่นมือมากเลยนะฮะ นี่คือไม่ได้ใส่อาวุธเลยนะ นี่เราแค่ teleport ไปไปมาๆเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวผมใส่อาวุธกัน นั่นแหละครับประมาณนั้น Piercing Cold เนาะ ก็เอาไว้ เล่นมือเล่นมือเป็นอะไรที่ดีมากอาชีพนี้นะ นี่ขนาดแค่คลาสสองนะฮะ ครบแล้วเนาะสกิลคลาสสองถัดมานะฮะสกิลของคลาสสามเนี่ย ตอนเลเวลหกสิบ นะฮะ ก็จะมี เดี๋ยวเราดูที่อะไรก่อนดี ดูที่ buff ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็จะเพิ่มมี Element Amplification เพิ่ม Magical Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะฮะ รุนแรงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถาวรเลย แต่ว่าจะใช้ mana เพิ่มขึ้นของแต่ละ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมา Magic Dominance เพิ่ม Crit Rate สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Crit Damage แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถัดมา Extreme Magic ทำ damage เพิ่มเติมนะฮะ กับศัตรูที่ติดสถานะ stun Darkness แล้วก็ Frozen Frozen ยูแล้วก็คือติดสถานะน้ำแข็งเมื่อสักครู่นะฮะ แล้วก็ stun ก็คือศัตรูที่ติด stun หมุนหมุนบนหัวอยู่ Dark Darkness น่าจะแบบตาบอดนะนะ ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะเหล่านั้นเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ถัดมา skill Shatter นะฮะ เพิ่มพลังโจมตีเวทอีกเช่นกันนะฮะ อย่างถาวร แต่เมื่อกี้ไอ้ skill เนี่ยมันจะคล้ายกับ Element Amplification นะ อันนี้เนี่ยจะเพิ่ม Magical Damage นะ Damage ตัว damage ตรงๆเลยนะฮะ แต่ว่า Shatter เนี่ยจะเพิ่ม Magical Attack ของเราเป็นในส่วนของใน status ของเรานะฮะ อีก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดพลังป้องกันของ monster ที่ติดสถานะ Freeze ลงไปอีก สามเปอร์เซ็นต์นะฮะ ทั้ง Physical Damage Decrease แล้วก็ Magical Damage Decrease ด้วยนะฮะ ถัดมาเป็น buff ของคลาสสามนะฮะ อันแรก Elemental Decrease นะฮะ ก็จะเป็นการ buff พลังเวทของเราอีกแล้วนะฮะ เพิ่มพลังเวทเยอะเหลือเกินในอาชีพนี้นะฮะ เพิ่ม Magical Damage ไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ว่ามีระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย วินาที ถัดมานะฮะอันนี้น่าสนใจเลยเป็น skill Teleport Mastery นะฮะ ก็จะทำ damage ใส่ศัตรูที่เรา teleport ผ่านได้ คือมันจะไม่เหมือนกับของคลาสสองนะ คลาสสองเนี่ย Piercing Cold เนี่ยจะเป็นการวางน้ำแข็งลงไปตรงพื้นที่ที่เรา teleport ผ่าน และศัตรูที่โดนน้ำแข็งนั้นเนี่ยจะโดน damage จากน้ำแข็งนะฮะ แต่ว่าของเลเวลหกสิบเนี่ยใช้คู่กันได้นะฮะ Teleport Mastery เนี่ยจะทำ damage ใส่ศัตรูที่เรา teleport ผ่านเลยนะฮะ แต่ว่าจะใช้ mana เพิ่มนะฮะทุกครั้งที่เรา teleport อีก หนึ่งร้อยสิบแปด หน่วยนะ ได้ damage มาอีก สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราลองใช้ดูนะฮะ เดี๋ยวเอาลองเอา Piercing Cold ออกก่อนนะฮะ จะได้เห็น damage ชัดเจนของ buff อันนี้อันเดียวนะ อันนี้ Teleport Mastery นะ ผมลอง Teleport นี่นะ จะทำ damage ใส่ศัตรูที่เรา Teleport ใส่อยู่ที่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ และยิ่งถ้าเราใช้คู่ไปกับ Piercing Cold ด้วยนะ นี่ผม buff สองอันขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะฮะ <laughs> คือนี่แค่เราแค่ teleport ไปมาเนี่ย มอนก็แทบจะตายหมดแล้วนะ <laughs> นี่นะฮะ ซึ่งเวลาเรา auto เนี่ยเราไม่สามารถใช้ teleport ได้นะฮะ เล่นมือซะ <laughs> ใครที่เล่น mage นะ แต่เล่นมือมันก็เสียเวลานะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลยากอาชีพหนึ่งนะฮะ แต่มันมี skill ที่เจ๋งมากๆอย่างนี้อยู่นะฮะ โอเคนะฮะ ถัดมาจาก skill Teleport Mastery ก็จะเป็น Elemental Adaptation นะฮะ นี่เป็น buff ที่มีเวลาสั้นๆนะฮะ เมื่อเรากดใช้เนี่ยจะเป็น การสร้างโล่น้ำแข็งขึ้นมานะฮะอยู่กับตัวเราเป็นเวลา สิบ วินาทีนะฮะมี cooldown สามสิบ วิ ซึ่งโล่นี้นะฮะจะป้องกันเราจากสถานะผิดปกติทั้งปวงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นติดมึนงงติดอะไรเงี้ยสิบ วิ แต่มันอยู่ได้แค่ สิบ วินะฮะ cooldown สามสิบ วิก็เลือกจังหวะการใช้ให้ถูกนะฮะส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ในการลงบอสนะฮะต่อมาเป็น skill โจมตีแล้วนะฮะของคลาสสามนี้นะฮะก็จะมี skill ธาตุน้ำแข็งจะเป็น Ice Strike นะฮะทุกการโจมตีธาตุน้ำแข็งนะฮะอย่างที่บอกนะจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ Frozen นะฮะหรือ Freeze อะไรก็ตามนะฮะติดแข็งนั่นเองนะนี่ก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ใช้ในการแช่แข็งศัตรูเป็นกลุ่มได้นะฮะเดี๋ยวลองใช้ดู Ice Strike นะก็จะเป็นปื๊บไล่เวทน้ำแข็งลงมาอย่างนี้นะ ไล่เวทน้ำแข็งลงมานะฮะก็ค่อนข้างจะช้าเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ Freeze ได้เหมือนกันนะก็ไปใช้ combo กับ skill สายฟ้านะฮะ skill สายฟ้าของคลาสสามเนี่ยจะเป็น skill Thunderstorm นะฮะกดใช้ครั้งเดียวมีผล หกร้อย วินาทีนะฮะจะเป็นการเรียกเมฆสายฟ้าขึ้นมาอยู่บนหัวเรานะฮะแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องในเวลา หกร้อย วินาทีนะฮะ skill damage ก็อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะเดี๋ยวลองใช้ดูพอเรากด Thunderstorm ขึ้นมานะฮะก็จะเป็นนี่นะฮะมีเมฆล่องล่องลอยไปมาบนหัวนะฮะซึ่งก็จะสามารถใช้คู่กับ skill Ice Strike นี้ได้นะฮะนี่นะครับพอเรา activate Ice Strike ปุ๊บมันก็จะเมฆก็จะโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วยตัวมันเองเลยนะฮะ นะฮะถัดมา skill สุดท้ายของคลาสสามละ Glacier Glacier Chain นะฮะ Glacier จริงๆเป็นภาษาฝรั่งเศสนะฮะแปลว่าน้ำแข็ง เนาะ skill Glacier Chain เนี่ยจะทำให้เราสามารถอ่ามันเขาบอกว่าเป็นการปล่อยโซ่น้ำแข็งออกไปนะฮะแล้วดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเรานะฮะ skill damage สองร้อยนะฮะ เดี๋ยวลองใช้ให้ดู นี่นะพอเราใช้ใส่พอเราใช้ Glacier Chain นะปุ๊บนี่ใช้โซ่น้ำแข็งดึงมามี cooldown สี่วินาทีนะฮะ นี่นะฮะใช้ Glacier ปุ๊บดึงมานะฮะเท่ดีนะเท่เท่ skill นี้เท่นะฮะแต่ติด cooldown นี่โซ่ดึงเข้ามานะก็ combo ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ยิ่งถ้าเราเล่นมือเนี่ยเรา teleport ไปด้วยจะเป็นอะไรที่หวือหวามากนะฮะ โอเคนะฮะถัดมาน่าจะหมดแล้วเนาะของเลเวลหกสิบนะฮะเรียบร้อย ถัดมานะฮะ skill เลเวลร้อยที่เราจะต้องใช้งานมันไปตลอดชีวิตการเล่น mage สายนี้เลยนะฮะ skill Frost Crush นะฮะเป็น skill ที่เสริม skill Freezing Crush นะฮะก็จะเพิ่ม damage ต่างๆที่ skill สายฟ้าจะทำต่อ skill ที่ถูกแช่แข็งได้นะฮะเพิ่ม crit damage ด้วยเพิ่ม Final Damage ถัดมาเป็น Buff Mastery นะฮะจะทำการเพิ่มเนี่ยเพิ่มอะไรต่างๆใน Physical Damage Magical Damage Boss Defense Player Defense นะฮะตามเปอร์เซ็นต์เลยเลเวลห้าก็น่าจะสัก แปดสิบห้า น่าจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะต่อมา Arcane Aim มีโอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าติดเนี่ยจะมี stack ได้ ห้า ครั้งนะฮะจะเพิ่ม Magical Attack ตามแต่ละเปอร์เซ็นต์ในแต่ละเลเวลเลยนะฮะก็จะ เพิ่มคือมันเป็นอาชีพที่มี buff Magical Attack ที่รุนแรงมากๆนะฮะรวมถึง Magical Damage ด้วยนะ มาในส่วนของ Skill Buff เนี่ย มี skill Infinity นะฮะ ก็จะเพิ่ม Damage ชั่วคราวนะฮะ แต่ไม่ได้เพิ่ม Magical Damage โดยตรงนะฮะ นี้จะเพิ่มในส่วนของเจาะเกราะเนาะ Pen Rate ก็คือค่าเจาะเกราะนะฮะ เพิ่ม Boss Attack เพิ่ม Player Attack เป็นการชั่วคราวนะฮะ เป็น skill buff นั่นเอง ต่อมานะฮะ อันนี้คือทีเด็ดของ Mage Ice Lightning เลยนะฮะ คือ skill Chain Lightning นะฮะคำอธิบายเขาบอกว่าทำให้ศัตรูติดมึนด้วยนะฮะ แล้วก็ยิงสายฟ้าแรงสูงไปหาศัตรูนะฮะ แล้วก็จะชิ่งนะฮะ สายฟ้าเนี่ยไปหาศัตรูได้ถึง ห้า ตัวเลยนะฮะ skill damage ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวลองใช้กันดูแล้วกันจะได้เห็นภาพนะ อธิบายมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ อันนี้มีศัตรูอยู่นะ ผมก็ยิงไปเนี่ย นี่นะฮะ มันชิ่งนะ นี่ผมคือมันเป็น skill ที่เนี่ยดูมันชิ่ง นี่นะฮะ ยิงชิ่งไปเด็เนี่ยนะ นี่คือผมใช้แค่ Chain Lightning นะ ยิงชิ่งไป ยิงชิ่งนะฮะ สวยงามมากนะฮะ นี่คือทีเด็ดหนึ่งของอาชีพคลาสนี้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ ถัดมาจะเป็น skill Frozen Orb นะ นึกถึง ถ้าใครเคยเล่น Blade Wizard เนี่ยจะนึกถึง skill นี้เพราะว่ามันคล้ายกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นธาตุน้ำแข็งนะฮะ ก็จะเป็นการปล่อยก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ค่อยๆวิ่งไปหาศัตรูทำ damage ไปด้วย เดี๋ยวลองใช้กันดูเลยละกันนะฮะ skill Orb นี่นะฮะ เราก็จะสร้างก้อนน้ำแข็งขึ้นมาเนี่ย แล้วมันก็จะบินไปหาศัตรูแล้วก็ทำ damage อย่างต่อเนื่องไปด้วยนะฮะ ก็เหมาะกับการลงบอส ควบคู่กันนะ ก็ combo กับ skill อื่นๆ ช่วยเสริม damage ได้นะฮะ ถัดมา skill Blizzard นะฮะ จะเป็น skill กว้างนะ ทั้งจอนะฮะ เหมือนอารมณ์เดียวกันกับ Genesis ของ Bishop นั่นเองนะฮะ แต่อันนี้จะเป็น skill ธาตุน้ำแข็งนะ ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะ freeze ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใช้ Blizzard นะปึ๊บ นี่นะพอเราใช้ Blizzard ลงมาเนี่ย เท่านี้ยังไม่พอนะฮะ เมื่อเราใช้ skill Blizzard เนี่ย แล้วเราใช้ skill โจมตีอื่น อื่นๆเนี่ย ก็จะทำให้ skill Blizzard ยังทำงานอยู่นะฮะ เห็นไหม ในช่วงที่ skill Blizzard ติด cooldown เนี่ย เวลาเราโจมตีศัตรูตัวอื่นเนี่ย skill Blizzard ก็จะเสริม damage ขึ้นมาด้วยนะ สังเกต ตอนนี้ skill Blizzard cooldown จบแล้ว พอเราใช้ก็จะไม่มี buff ตรงนั้นมาแล้วนะฮะ สังเกต แต่พอเราใช้ skill Blizzard ลงมาปุ๊บ บึ้มนะฮะ skill Blizzard ยังติด cooldown อยู่ สิบเจ็ด สิบหก วิใช่ไหมแล้วพอเราใช้ skill อื่น โจมตีศัตรูนะฮะ เราก็จะเห็นว่า เห็นไหมจะมี Blizzard หล่นลงมาตามหน้าจอด้วยนะฮะ ผลมันจะเป็นเอฟเฟกต์เนาะ มันเป็นเอฟเฟกต์ของ skill Blizzard จะร่วงลงมาทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งด้วยนะฮะ ก็ ต้องใช้ควบคู่กันไปนะฮะ ก็จะทำ damage ได้อีกเป็นกองเลยนะฮะ ตราบใดก็ตามที่ skill Blizzard ยัง cooldown เวลาเราใช้ skill damage ปกติที่มันเต็มจอปึ้มเป็นพายุหิมะลงมาเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตอนมันติด cooldown เนี่ย แล้วเราใช้ skill อื่น แล้วมันยังมี Blizzard หล่นลงมาใส่หัวศัตรูเนี่ย ความแรงก็จะเบาลงประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ถัดมานะฮะ skill ลมหายใจมังกรน้ำแข็งนะฮะ Freezing Breath เราต้องกดค้างไว้นะฮะ แล้วเราก็จะเรียกมังกรน้ำแข็งออกมาพ่นลมหายใจน้ำแข็งเป็นไอหิมะใส่ศัตรูนะฮะ ก็ ต่อเนื่องดีนะ เดี๋ยวเราลองกดใช้ดู แต่ว่าต้องกดค้างไว้นะฮะ เดี๋ยวลองกดดูนะ มันก็จะมีเนี่ยฮะ เรียกมังกรออกมาจากอีกมิติหนึ่งนะฮะ แล้วก็พ่น น้ำแข็งนานนะ กดค้างได้ ผมว่าเป็นสิบ สิบวิเลยอะกว่าจะหายไปนะฮะ เดี๋ยวลองรอเลยก็ได้ อ่ะเนี่ย ประมาณเนี้ย นี่คือผมยังกดยังอยู่ใน skill เดิมอยู่นะฮะ กดค้างไปเรื่อย เอาไว้ลงบอส ไว้ลงอะไรก็ทำ damage ได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะ แช่แข็งศัตรูได้เนี่ยนะฮะ ก็นานนะ เป็นสิบ สิบวิเลยนะฮะ โอเค Freezing Breath จบไป ถัดมาก็นี่ อ่านว่าอะไรอะ ถ้าเป็นผมผมจะอ่านว่า Elquins นะฮะ เป็นการเรียกโกเลม ไอตัวเนี้ย ตัว Elquins เนี่ยคือโกเลมหิมะนะฮะ โกเลมน้ำแข็งเนาะ ขึ้นมาช่วยโจมตีนะฮะ แล้วทุกครั้งที่โกเลมโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดสถานะแข็งด้วยนะฮะ และที่สำคัญนะคำอธิบายเขาบอกว่าโจมตีศัตรูได้หลายตัวด้วยนะ เนี่ยโจมตีได้ถึงสามเป้าหมายเลยในการต่อยครั้งเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราลองเรียกมันออกมาดู เนี่ยฮะ เรียกออกมานี่เป็นตัวนี้นะฮะ ให้มันช่วยโจมตีได้ นี่นะฮะ มันก็จะโจมตี แล้วพอมันโจมตีเนี่ย มันก็จะติดสถานะ ทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งนะ ก็สามารถใช้ อ่า ไอซ์ อ่า ใช้ skill สายฟ้าโจมตีควบคู่กันไปก็จะได้ damage ที่รุนแรงมากเลยนะฮะ โอเคนะฮะ skill หมดแล้วนะฮะ เวลาฟาร์มเนี่ยก็เนี่ยโจมตีไปเรื่อยนะฮะ กด Blizzard ลงมานะฮะ พอ Blizzard ปุ๊บ ก็ Lightning Chain ไปรัวๆนะ คือมันทำ damage ได้รุนแรงและ กว้างมากเลยนะฮะ teleport ไปด้วยก็ได้ เล่นมือเร็วกว่า bot นะฮะ เพราะ teleport มันช่วยได้นะ จะทรมานช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลร้อยฮะ พอเลเวลร้อยปุ๊บเรามี skill class สี่เนี่ย การฟาร์มก็จะไวขึ้นเยอะแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มี skill ที่อลังการตื่นตาตื่นใจมากเลยนะฮะ รุนแรง นะฮะ ปล่อย Frozen Orb ไป นะ Lightning Chain ไปแป๊บเดียวเคลียร์ได้หมดแล้วนะฮะ นี่นะ ผมไม่ได้เอา teleport ออกมานะ เดี๋ยวนะ นี่นะ เนี่ย แป๊บเดียวเคลียร์หมดแล้วเนี่ย Lightning Chain ก็เคลียร์มอนได้ไวมากๆเลยนะ ถ้าใช้คู่คู่กับ cooldown ของ Blizzard นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ มาแนะนำ skill ให้เพื่อนๆรู้กัน แล้วก็มาแนะนำในส่วนของ การแช่แข็งศัตรู การใช้ skill สายฟ้านะฮะว่ามันมีเอฟเฟกต์ยังไงต่อ monster นะฮะแล้วก็ใช้ skill ยังไงให้มีประสิทธิภาพนะก็คือต้องต้องใช้ skill น้ำแข็งสลับกับสายฟ้าไปนี่แหละนะฮะโอเคนะฮะยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจอาชีพนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะฮะยังไงวันนี้ต้องฝากไว้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะฮะก็รบกวนกดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะยังไงวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเราเจอกัน